ใส่อารมณ์พร้อมยิ้มพร้อม พวกยาน้ำก้อนนี่มันหยังคะแนน ของเพี้ยกัน โอ้ยมางามแต่นอกกองเชียเนี่ย มาคือหุ่น ขออนุญาตแนะนำนะครับพวงมาลัยนะครับ อยู่ด้านไหนเอ่ย อีบริตกึด อีตุถึกอีตะชะ
นะครับ จะเป็นตามนั้นนะครับ
โอเค ตอนสุดท้ายท่านจะแนะนำกรรมการ
ครับการนะครับ ประธานกรรมการจัดเทศกาลประธานจัดทำบุญย้อนยุคนะครับในช่วงเทศกาล บุญตุลาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ